นั่นใคร ฉันถามว่าใคร มีอะไร
ดิฉันมารออยู่สักครู่แล้ว จะเรียก ก็เกรงว่าจะเป็นการรบกวน
แล้วเธอเป็นใคร
ดิฉันชื่อบุหงาเจ้าค่ะ เป็นบ่าวคุณเดือน มีหน้าที่คอยช่วยคุณเดือนคุมบ่าวไพร่ แล้วก็ดูแลงานทั้งหมดในเรือนี้เจ้าค่ะ
บ่าวคนเดือนนี่เอง เก่งนะ คุมคนทั้งเรือนเลยเหรอ มีธุระอะไร
ดิฉันต้องมาดูแลความเรียบร้อยนะเจ้าค่ะ เป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ เรือนนี้ คับแคบไปหรือไม่
ไม่นะ อยู่สบายแหละ พอดีว่าฉันอยู่ที่วัดมาก่อนนะ เรือนนี้ใหญ่ไปด้วยซ้ำ
ได้ยินแบบนี้ดิฉันก็สบายใจเจ้าค่ะ คุณสินดูเป็นคนง่ายๆนะเจ้าค่ะ งั้นคงไม่ใช่คนที่จะเรียกร้องอะไร คงจะรู้ว่าที่ทางของตนควรจะอยู่ตรงไหน พอดีคนเดือนเธอดูแลเรือนนี้มาเป็นอย่างดีนะเจ้าค่ะ ดิฉันก็เลยไม่อยากให้ใครหรือว่าอะไร มาทำให้เรือนนี้มันเปลี่ยนแปลง
นี่กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันจะบอกให้นะ ที่ฉันกลับมาที่นี่เพราะคุณพ่อท่านป่วย ฉันไม่ได้คิดว่าจะมาแย่งอะไรของใคร ฝากกลับไปบอกด้วย ไม่ต้องกลัวฉัน จะเข้าไปดูได้ไหม
ใหม่แพ็กเกจ oneD Premium ราคาดีที่สุดที่ AIS เพียงเดือนละ 59 บาท ดูย้อนหลังไม่มีโฆษณาคั่น สมัครกดดอกจัน 559 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออก พิเศษสำหรับลูกค้า AIS